皆さんこんにちはสวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราก็มาเรียนคันจินะคะในครั้งที่สามเนาะก็จะอยู่ในระดับ เอ็น ห้า เหมือนเดิมเลยนะคะ วันนี้เราก็มาดูวิธีเขียนก่อนนะคะของตัวนี้นะคะเฮียคุเนาะเฮียคุนะคะโอเคอิจินิซังยงกุหลคุนะคะ ก็นี่เนาะอิจิหนึ่งนิสองนิสามยงสี่นี่เนาะนี่เนาะก็เป็นห้าแล้วก็จบด้วยหกนั่นเองนะคะ โอเค มาดูการอ่านแบบญี่ปุ่นก็คือไม่มีนั่นเองนะคะ การอ่านแบบจีนนะคะ หรือว่าองโยมิเนาะก็อ่านว่าเฮียคุนะคะเฮียคุนะคะ แล้วก็ความหมายนะคะ ก็จะแปลว่าร้อยมากหรือว่าหลากหลายนะคะ เรามาดูคำศัพท์เนาะที่ใช้เฮียคุตัวคันจิตัวนี้นะคะ โอเค คันจิตัวนี้ก็อ่านว่าเฮียคุหนึ่งร้อยซัมเบียคุนะคะซัมเบียคุก็แปลว่าสามร้อยนะคะ ต่อไปก็ลบเบียคุนะคะ เราเรียนไปแล้วเนาะเลขเลขหกนี้นะคะ ก็คือหกคุแต่ว่าเวลาเราอ่านเป็นแบบหกร้อยก็จะเป็นว่าลบเบียคุนะคะหกร้อยต่อไปก็แปดร้อยนะคะแปดร้อยก็คือฮับเปียคุนะคะแปดร้อยนั่นเองนะคะคันจิตัวแรกเนาะต่อไปคันจิตัวที่สองก็จะแปลว่าเซ็งเนาะโอเคมาดูวิธีเขียนก่อนนะคะอิจินิสั่งนะคะ มาดูอีกรอบหนึ่งเนาะอิจินิสั่งนะคะโอเคมาดูความหมายนะคะคือโทษทีค่ะเสียงอ่านแบบญี่ปุ่นนะคะก็อ่านว่าจินะคะจิเสียงอ่านการอ่านแบบจีนเนาะก็คือเซ็งนั่นเองนะคะ ความหมายก็คือ หนึ่งพัน นะคะ มาดูโคโตบะนะคะก็คือคำศัพท์เนาะ จิบะนะคะ จิบะก็คือจังหวัดชิบะนั่นเองนะคะ ต่อไปก็เซ็งนะคะ เซ็ง หนึ่งพัน ซัง เซ็ง แต่ถ้าเป็น สามพัน นะคะ อย่าลืมนะคะ เซต้องใส่เต็มๆเนาะ ก็คือ สามพัน นั่นเอง ต่อไปก็หักเซ็งนะคะ เลขแปด แล้วก็เซ็งนะคะ ที่แปลว่าพันเนาะ ก็แปลว่า แปดพัน หักเซ็งนะคะ โอเค มาดูถัดไปนะคะ ก็คือมังนั่นเองเนาะ วิธีเขียนนะคะ อิจิ อิจิ นิ สั่ง เออ โทษทีค่ะ เขียนไม่สวย อิจิ นิ สั่ง นะคะ มาดูอีกรอบหนึ่งเนาะ อิจิ นิ สั่ง นะคะ นี่เนาะ หนึ่ง อิจิ สอง นะคะ ก็เป็นนี้เนาะ สาม นะคะ มาดูการอ่านแบบญี่ปุ่นก็คือไม่มีเนาะ การอ่านแบบจีนก็คือมังหรือว่าบังนะคะ ความหมายก็คือหมื่นทั้งหลายทั้งสิ้นนะคะ มาดูโคโตบะนะคะ โคโตบะคำศัพท์เนาะ อิจิมังนะคะ อิจิมังก็คือหนึ่งหมื่น จูมังนะคะ จูบวกด้วยมังก็คือหนึ่งแสนนะคะ ต่อไปเฮียคุมังนะคะ คือหนึ่งร้อยบวกกับมังก็คือแปลว่าหนึ่งล้านนะคะ ต่อไปก็เซงมัง เซงมังเนาะก็คือสิบล้านนะคะ สิบหมื่นก็คือหนึ่งแสน หนึ่งร้อยเฮียกุมังก็คือหนึ่งล้านนะคะ บวกกับมังเนาะ แล้วก็เซงนะคะ หนึ่งพันเนาะ บวกกับมังก็คือสิบล้านนะคะ โอเค มาดูคันจิถัดไปเนาะ อันนี้น้องๆคุ้นๆไหมคะ ก็คือเองนั่นเองนะคะ ที่แปลว่ากลมหรือว่าวงหรือว่าเป็นเงินเยนก็ได้นะคะ วิธีเขียนเนาะ อิจิ นิ ซัง ยงนะคะ อีกรอบหนึ่งเนาะ อิจิ นิ ซัง ยงนะคะ นี่เนาะก็ หนึ่ง สอง สาม นะคะ แล้วก็สี่ ตัวนี้เนาะ โอเค มาดูการอ่านแบบญี่ปุ่นนะคะ หรือว่าคุงโยมินะคะ ก็คือมารุนะคะ หรือว่าการอ่านแบบองโยมิก็คือแบบจีนก็คือเอ็งนะคะ ความหมายก็คือกลมวงเงินเยนนะคะ มาดูคำศัพท์เนาะ ก็คือตัวนี้นะคะ มารุอิ ก็เป็นมารุอิ ก็แปลว่ากลม หรือว่านิสัยเข้ากับผู้อื่นได้ดีนะคะ ต่อไปข้อที่สองเนาะ ก็คือโกเซงเองนะคะ โกเซงเองเนาะ โกเซงเอง ก็แปลว่า ห้าพัน เยนนั่นเองนะคะ โอเค มาดูตัวสุดท้ายของวันนี้เนาะ ก็คือเนงที่แปลว่าปีนะคะ ตัวนี้ได้เจอบ่อยๆนะคะ มาดูลำดับการเขียนนะคะ อิจิ นิ ซัง ยง โก โรคุ นะคะ มาดูอีกรอบนะคะ อิจิ นิ ซัง ยง โก โรคุ นะคะ นี่เนาะ อิจิ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ห้า ตัดจบเลยก็คือ หก นั่นเองนะคะ โอเค มาดูการอ่านแบบญี่ปุ่นเนาะ หรือว่าคุงโยมิเนาะ โทชิ อ่านแบบองโยมิก็คือแบบจีนนะคะ ก็คือเน่ง ความหมายก็คือปีหรือว่าอายุนะคะ มาดูคำศัพท์เนาะ โทชินะคะ โทชิ ก็คือปีหรือว่าอายุ ต่อไปก็ โทชิโอเอะนะคะ โทชิโอเอะ ก็คืออายุมากกว่านะคะ หรือว่าโทชิชิตะโทชิชิตะก็คืออายุน้อยกว่า ตัวนี้ก็จะอ่านได้สองแบบเนาะก็คือ ไม่โทชิหรือว่าไม่นิงนั่นเองก็คือทุกปี ต่อไปก็อันนี้ที่ต้อง จำแล้วก็เออใช้แบบระดับ N ห้า เลยนะคะตัวนี้เนาะก็คือโคโตชินะคะปีนี้ เคียวนิงนะคะหรือว่าเคียวนิง ที่อ่านเนาะ ค่ะก็คือปีที่แล้วนะคะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะก็ไปทบทวนเนาะ แล้วก็เจอกันในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีเดวะมาตาเนบ๊ายบาย。